คุณจะฉาบทับปูนเก่า แล้วลดรอยแตกไม่ได้เลยถ้าคุณขาดสิ่งนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้นะครับเราก็จะมาฉาบบ่อน้ำนะครับ ที่เป็นบ่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากที่เป็นบ่อน้ำโบราณนะครับ เราจะทุบมันก็มีความเชื่อนะครับว่าบางทีการที่เราทุบมันก็อาจจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อ แต่ทีนี้ในเมื่อเราทุบไม่ได้ทำใหม่ไม่ได้เราก็ต้องซ่อมแซมนะครับ แล้ววิธีการซ่อมแซมของเราจะซ่อมแซมยังไงให้ใช้งานได้นานๆนะครับ ผมก็จะเอาในขั้นตอนการฉาบนะครับ มาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ต้องเตรียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไส้แม็กนะครับ ไส้แม็กขนาดหนึ่งนิ้วหรือว่านิ้วครึ่งก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ คือก่อนที่เราจะฉาบปูนเราก็ต้องมาใส่ตะข่ายก่อนนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะสกัดนะครับ เพราะถ้าดูจากสภาพหน้างานแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะสกัดหน้าลายเพื่อที่จะฉาบได้นะครับ ในเมื่อเราไม่สามารถสกัดได้เราก็ต้องใช้ตะข่ายมาช่วยนะครับ ตะข่ายนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ความยาวขนาดไหนนะครับ เพราะว่านี่คือเป็นตะข่ายที่เหลืออยู่นะครับ เราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ เราก็มาใส่ตะข่ายก่อน ใส่ตะข่ายเสร็จแล้วเราค่อยมาไล่ทีละขั้นตอนไปนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างที่เราจะต้องฉาบให้ออกมาใช้งานได้นานที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราตีเข้ายึดก่อนนะครับถ้าในกรณีที่ไม่มีคีมตัดนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการหักได้นะครับ ก็หักตามที่เป็นเส้นนะครับ พับเข้าไป จากนั้นก็หักไปหักมานะครับ ก็จะขาดออกจากกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ใช้ตะข่ายพันรอบบ่อเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใช้ไส้แม็กนะครับ ตี ระยะห่างก็อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ก็รอบ บ่อเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้ เราก็จะต้อง ฉาบนะครับ แต่ก่อนที่จะลงมือฉาบเราก็ จะใช้ปูนกาว มา ขึ้นหน้ารอบแรกก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยใช้ปูนที่ผสมกับทราย มาฉาบอีกทีนะครับ ก็จะเป็นกาวซีเมนต์นะครับ ตาเวเบอร์นะ สาเหตุที่ต้องใช้ปูนกาวฉาบรอบแรกนะครับว่าปูนกาวมี สูตรผสมที่ยึดเกาะ มีพลังยึดเกาะกับ แผงหรือว่าปูน ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ฉาบปูนกาว รอบแรกบางๆ เสร็จแล้วก็จะใช้ปูน ผสมทรายนะครับ มาฉาบทับอีกทีนะครับ ปูน ทรายนะครับก็จะใช้เป็นทรายละเอียด แล้ว ปูนที่เอามาผสม ก็จะเป็น เสือพลัสนะครับ ฉาบสูตรพิเศษ ฉาบปูนทรายรอบที่สองนี้นะครับ ก็จะ ไม่ค่อยฉาบหนาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ให้ ปูนที่ฉาบไปนี้เซตตัวก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาฉาบแล้วก็แต่ง ใน รอบสุดท้ายนะครับ ต่อมาเป็นรอบที่ค่อนข้างเน้นมากๆนะครับ เพราะว่า จะกลมไม่กลมก็จะอยู่ที่รอบสองนี้แหละครับ แล้วในส่วนที่เป็นขอบของบ่อน้ำนะครับ ก็จะใช้เป็นแสงเลเซอร์นะครับ เป็นตัวหาระดับนะครับ จากนั้นก็จะมาแต่งนะครับ มาแต่งในส่วนที่ ปูนยังไม่เต็มนะครับ ในขั้นตอนการเติมปูนนะครับ ก็จะต้อง ไว้มือให้สม่ำเสมอกันนะครับ มือจะต้องนิ่งนะครับ แล้วก็ ลากยาวๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ลากยาว ปูนมันก็จะไม่ สม่ำเสมอกันนะครับ แล้ว บ่อน้ำก็จะไม่กลม เหมือน ตัวเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมา แต่ง ให้กลมมากที่สุดนะครับ และแล้วตอนนี้ก็มาถึงในขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เราก็จะมา ตีน้ำหรือว่าปั่นหน้าปูนกันเพื่อให้ หน้าปูนออกมาเนียนนะครับ ในขั้นตอนการปั่นนะครับก็คือจะ ลาก ยาวๆนะครับลากยาวไปอย่างนี้นะครับ ก็เอาให้สุดมือนะครับจากนั้นก็มาด้านซ้ายแล้วก็ดันให้สุดมือ มือนี่ก็จะต้องนิ่งนะครับ ถ้ามือเราไม่นิ่งนะครับ มือบิดไปบิดมาอย่างนี้มันก็จะทำให้หน้าปูน ไม่สม่ำเสมอกันนะครับ แล้วในส่วนที่เป็น ขอบ บ่อน้ำนะครับเราก็จะต้องมา แต่ง นะครับอมน้ำแล้วก็แต่งไปนะครับ ในส่วนไหนที่ไม่เต็มนะครับอย่างส่วนนี้ไม่เต็มแล้วก็ใช้ปูนนะครับมาเติม แล้วก็แต่งนะครับ ให้ ขอบออกมาเป็นเหลี่ยมนะครับ เราก็ต้อง ปั้นให้ รอบ บ่อน้ำก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ลงฟองได้ทีเดียว ก็ขึ้นอยู่กับว่าปูนจะแห้งไปไหมนะครับถ้าปูนเริ่มแห้งเราก็ต้องลงฟอง แต่ถ้าปูนยังไม่แห้งเราก็สามารถปั้นให้ รอบบ่อน้ำได้นะครับ ทีนี้ก็จะมาลงฟอง น้ำกันนะครับ ก็ใช้ฟองน้ำมาทาบ กับเกียงย่างนะครับ จากนั้นก็ หมุน ปั้นฟองน้ำขึ้นมานะครับ บีบให้น้ำออกไปพอประมาณนะครับ ให้เหลือไว้อยู่นิดหน่อยเสร็จแล้วก็ มาทาบกับหน้าเกียงยางเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็ใช้ ทาบที่หน้าปูนเลยแล้วก็ลากยาวนะครับ หลังจากที่ลงฟองน้ำไปเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ใช้ไม้กวาด อ่อนนะครับ ค่อยๆกวาด ให้ขี้ทรายมัน ออกไปให้หมดนะครับ เพื่อที่จะได้ หน้าปูนที่เนียนนะครับ การกวาดนี้ต้องระวังนะครับถ้ามือหนักไปก็จะทำให้ หน้าปูนเป็นรอยได้นะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ สำหรับงานฉาบ บ่อน้ำเก่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าที่ผมได้มาฉาบบ่อน้ำนี้ น่าจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้นะครับ ก็ที่ ขั้นตอนการทำงานทุกอย่างเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวหรือว่าความคิดส่วนตัว แล้วก็ทำลงไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ ติดตรงไหน ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ มาแลกเปลี่ยน เพื่อที่จะได้พัฒนาในจุดที่ บกพร่องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ